จะปลิวอีกไหม สรยุทธเปิดเพลงเข้ารายการรับพิธา ชาวเน็ตหยอกเจ้าของเพลงจะว่าอะไรไหม เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นถึงกับช่องปลิวคามือสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างสรยุทธ สุทัศนจินดา ที่ล่าสุดเป็นที่ฮือฮาอีกรอบสำหรับเพลงเราคือเพื่อนกันของวงสามัญชน เมื่อสรยุทธนำมาเปิดกลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เพื่อโหมโรงรับแขกรับเชิญคนพิเศษ อย่างพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล โดยพิธีกรชื่อดังที่เคยชวนให้ชาวเน็ตบางส่วนที่พาคณะทัวร์มาลงออกมากรี๊ดสิครับกรี๊ดหยอกเย้าหอมปากหอมคอว่าเพลงนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเคยนำไปใช้ในคลิปหาเสียงแต่เจ้าของเพลงเขาไม่ให้แล้วตนจะโดนว่าอะไรไหมสำหรับเพลงเราคือเพื่อนกันคือผลงานของวงสามัญชนซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านการรัฐประหารโดยมีสมาชิกแรกเริ่ม2คนร่วมกันแต่งเพลงเราคือเพื่อนกันเพื่อใช้รณรงค์ช่วยเหลือพลเรือนที่ถูกพิจารณาคดีในศาลทหารเพียงเพราะชุมนุมรำลึกครบรอบ1ปีรัฐประหารซึ่งประกอบด้วยคุณรังสิมันต์โรม ปกรณ์อารีกุล ชนทิชาแจ้งเร็วเพลงดังกล่าวถูกนำมาใช้อีกครั้งอย่างต่อเนื่องในการชุมนุมของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในแฟลชม็อบที่ต่อมาเรียกว่ากลุ่มราษฎรหรือคณะราษฎร 63 โดยวงสามัญชนปรากฏตัวแสดงสดทั้งในเวทีปราศัยขนาดใหญ่รวมถึงในการชุมนุมย่อยในมหาวิทยาลัยต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดจนกลายเป็นเพลงสำคัญประจำการชุมนุมที่ติดหูต่อมายังถูกนำไปใช้ในการชุมนุมอื่นๆสำหรับเรียกร้องความเป็นธรรมเช่นการชุมนุมเพื่อให้กำลังใจชาวเมียนมาโดยมีการแปลเนื้อเพลงเป็นภาษาเมียนมาประกอบและก่อนเริ่มพูดคุยในรายการสรยุทธได้บอกว่าด้วยความเป็นกลางขอถามคุณพิธาว่าเห็นคุณพิธาไปพูดที่ไหนก็บอกว่าตัวเองเป็นว่าที่นายกตลอดในอดีตวัฒนธรรมการเมืองแบบเดิมเขาจะสงวนท่าทีจนกว่าจะประกาศรับรองเป็นทางการแต่คุณพิธาไม่ใช่อย่างนั้นแหกกฎออกไปเลยถามว่าเพราะอะไรพิธาตอบว่าผมว่าผมก็ระมัดระวังตัวพอสมควรนะส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่าว่าที่นายกเพราะว่ากกต.ก็ยังไม่ได้รับรองผลแต่ผมคิดว่าในช่วงที่เป็นสุญญากาศทางการเมืองแบบนี้มันใช้เวลานานเนอะจำได้ว่าฟังข่าวตุรกีใช้เวลา 2-3 วันก็สามารถที่จะประกาศได้ให้มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นใจว่าเรายังมีเป็นรัฐบาลในช่วงที่ต้องส่งมอบให้รัฐบาลที่ต้องเข้ามา ก็คือว่าณปัจจุบันตรงนี้มันยังมีเรื่องที่ติดที่ต้องไปโหวตกันในสภาก่อนอันที่1อันที่2ก็คือพลเอกประยุทธ์นายกคนปัจจุบันก็ไม่เคยประกาศยอมแพ้แล้วก็ยังไม่เคยส่งมอบงานตามปกติเดี๋ยวนี้ในโลกสมัยใหม่ความเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนผ่านของอำนาจแบบไร้รอยต่อเพื่อที่จะให้ประชาชนมาเป็นที่ตั้งแล้วก็ทำงานต่อได้แต่ทุกวันนี้มันก็มีหลายเรื่องที่ยังไม่มีคำตอบตกลงดีเซล32บาทหรือ37บาทตกลงเรือดำน้ำ 35,000 ล้านยังไงต่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลชุดใหม่รอเวลาเข้ามาแก้ไขตรงนี้ก็ 2-3 เดือนที่ประชาชนจะต้องเดือดร้อนเราก็ไม่อยากจะเป็นช่วงฮันนีมูนไม่อยากเป็นช่วงปฐมนิเทศเมื่อถึงเวลาสภาเลือกเป็นนายกเข้าไปจริงๆก็ต้องทำงานได้เลยไม่ต้องมานั่งเรียกประชุมหรือว่าตั้งคณะกรรมการคือตั้งก็คือตั้งตอนนี้เพื่อที่จะแต่พอไปถึงปุ๊บรู้ว่าประชุมครม.วันแรกวาระควรที่จะมีอะไรบ้างเพื่อที่จะเอาประชาชนเป็นที่ตั้งอย่างเมื่อวานที่เมื่อกี้เพิ่งออกข่าวไปที่ท้องถิ่น100วันแรกภัยแล้งมาแน่นอนแล้ว PM 2.5 อาจจะมาแล้วที่ผ่านมาท้องถิ่นทำงานไม่ได้เพราะติดกฎหมายข้อไหนติดงบประมาณตรงไหนถ้าเกิดเรารู้ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้ใช้แค่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยคราวหน้าถ้าจะต้องมีฝนตกหนักหรือเอลนิโยที่อ่านข่าวกันบ่อยๆช่วงเวลา PM 2.5 จะกลับเข้ามาเรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เขาประกาศเขตภัยพิบัติไม่ได้อะไรที่เขาทำใช้งบประมาณไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้ได้คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยประชาชนจะได้รู้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงประชาชนรอไม่ได้